นี่นะฮะอันนี้เป็นพระที่พี่เขาเอามาปล่อยนะฮะนี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนี่ปิดทองลงรักนี่อันนี้ก็เป็นวัดระฆังเหมือนกันครับองค์นี้เป็นนางพญาอันนี้เขาโค้งนิยมนะหลักล้านนะปิดตาพ่อแก้วนี่วัดเครือวันนะพี่อันนี้ปู่ทวดนะเมื่อกี้เห็นหยิบมีพงมีโพยด้วย
เอกสารที่มาที่ไปแนวทางการสร้างในสมัยก่อนนู้นเป็นยังไง
อ๋อนี่มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสมเด็จวัดระฆังนะฮะเฮ้ยพี่มันเหมือนองค์นี้นะองค์ปิดทองเนี่ย
ก็ใช่ครับ
อันนี้องค์เดียวกันไหม
ใช่ครับ
อันนี้พี่เอาองค์นี้ไป ไปปริ้นมาเหรอครับ
มัน
อ๋อนี่ไม่องค์เดียวกันนี่
นี่องค์นี้คือองค์นี้
อ๋อ อ๋อนี่เป็นข้อมูลใช่ไหมของสมเด็จวัดระฆังใช่ไหมครับเขาก็จะบอกใช่ไหมว่า
วิธีสร้างยังไง
วิธีสร้างยังไงแล้วพระเนี่ยถ้าแท้เป็นยังไงถูกไหมฮะมันก็จะมีบอกว่าใบหน้ากลมมนแขนล่ำเป็นสันอ่าฐานเป็นชั้นชั้นอุ้ยพระคมอะนะนะ
โอ้สวยมากครับองค์นี้สวยมากคือคล้ายๆว่าเหมือนเขาเขาเลือกพระที่องค์สวยๆเสร็จแล้วก็เอาแผ่นทองปิดโดยใช้เหล้าขาวเป็นตัวประสานเขาแจกเฉพาะเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น
อ๋อ
ครับในสมัยนั้น
แต่เฉพาะเจ้านายชั้นผู้ใหญ่
ครับ
นี่ฮะมันเหมือนองค์นี้เลยครับในหนังสือเลยฮะไม่ใช่หนังสือครับไปเอกสารที่พี่เขาเอามาเขาน่าจะปริ้นมา
อันนี้อันนี้ผมพิมพ์มานี่คือนี้แต่อันนี้อันนี้อันนี้คือแนวทางมัน
อ๋อแล้วอันนี้ อ๋อนี่อ๋ออันนี้คือพระของของพี่เขาส่วนองค์นี้เป็นแนวทางที่ต้องศึกษาก็คืออันนี้คือพระองค์ของแท้
ตัวอย่างของที่มามันเป็นแนวนี้ครับ
อ๋อ พี่กำลังมองว่ามันเหมือนกันเลยถูกไหมฮะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้ววันนี้มานี่คือจะจะดูเรื่องของเก๊แท้หรือว่าจะปล่อยครับคุณพี่
ก็อยากปล่อยอยู่ ครับถ้าได้ราคาผมก็ไม่รู้ราคาครับไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเช็คดู
อืม
ทองมีตั้งเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อพี่เขาบอกว่าเขาไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองพระที่ปิดทองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันขึ้นเจ็ดสิบเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ใช่ทองคำเปลวเป็นแผ่นที่หนาอยู่สวยครับตรงนี้สวยมากพูดถึงว่าแบบเราไม่ได้มองถึงว่านั่นนะแต่เรามองดูว่าถ้าวิธีการทำตามนี้แล้วก็องค์พระขนาดนี้อายุพระขนาดนี้การยุบตัวขนาดนี้มันสวยมาก
คืออย่างนี้พี่สมเด็จวัดระฆังเนี่ยพระเขาจะมีมวลสารที่มันเป็นก้อนๆให้เห็นอยู่เยอะเหมือนกันมวลสารเขาจะจัดมากคือพระที่พี่เอามาให้ผมดูเนี่ยผมไม่เห็นมวลสารเลยพระที่พี่เอามามันมันเป็นแปะทองเนี่ยผมดูพิมพ์พระหรือรายละเอียดพระเขาจะดูขนาดมันจะใหญ่ใหญ่กว่ากว่าปกติทั่วไป
อืม
เอามุมมองผมแล้วกันดูแล้วอาจจะไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ที่ผมเคยเห็นแต่ไม่ได้ไปไปว่าพระพี่ว่าไม่ดีเนอะอย่างที่บอกว่าถ้าพี่ชอบพี่ศรัทธาพี่ก็เก็บไว้บูชาได้แต่ถามว่ามันจะเป็นพิมพ์ที่เขาเล่นกันแบบเป็นสากลหรือเปล่ามันจะมันจะไม่ถูกทางไง
ครับครับ
แล้วคราวนี้เห็นพี่มีเอกสารมาเยอะผมก็ไม่กล้าไปท้วงอะไรพี่เยอะเนอะเพราะอย่างที่บอกว่าพี่เขาก็ซื้อมาแหละเขาก็เสียเงินซื้อมาบางทีก็ซื้อเพราะชอบแต่ถามว่าถ้าจะมาปล่อยต่อมันผมว่ามันยังไม่เข้าเกณฑ์ที่เขาเขาเขาไอ้นี่กันเล่นกันจริงๆอะ
ไม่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 ได้ก็ไม่เป็นไรครับ